นี่คือสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับกระแสในโลกออนไลน์ที่เรียกร้องยุทธวิธีจบไวในปฏิบัติการทางทหารครับ ที่มาของเรื่องนี้ก็คือ ข้อความแล้วก็แคปชั่นต่างๆ ที่เราเห็นกันในโซเชียลมีเดียนั่นแหละครับ ซึ่งมันสะท้อนความคิดเห็นของคนในสังคมที่อยากจะเห็นความขัดแย้งมันจบลงเร็วๆ แบบเด็ดขาดไปเลย โอเค เรามาเจาะดูประเด็นหลักๆ กันดีกว่า ว่าจริงๆ แล้วพวกเขาต้องการอะไรกันแน่ อย่างแรกเลยนะ คือคนส่วนใหญ่ไม่อยากให้เรื่องมันยืดเยื้อครับ เพราะมองว่ายิ่งนานไปประชาชนก็จะยิ่งเดือดร้อน ก็เลยเกิดเป็นแนวคิดที่ว่ายอมเจ็บทีเดียวแต่จบ ดีกว่าต้องทนไปเรื่อยๆ แบบที่เขาว่ากันว่าอย่าเลี้ยงไข้ ประเด็นที่ 2 คืออยากเห็นศักยภาพของกองทัพแบบเต็มที่ไปเลย แบบว่าใช้แสนยานุภาพให้เต็มคาราเบล ให้รู้สึกว่าใช้งบประมาณไปเนี่ยมันคุ้มค่า เป็นการจัดหนักให้รู้เรื่องกันไปเลยว่าไผเป็นไผ และสุดท้ายเป้าหมายต้องมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น คือชัยชนะครับ ต้องเป็นชัยชนะแบบม้วนเดียวจบ นาทีนี้ไม่ขอเจรจาใด ๆ ทั้งสิ้น คือต้องการผลลัพธ์ที่มันชัดเจน ไม่ค้างคา โดยรวมแล้วเสียงสะท้อนทั้งหมดนี้ก็ชี้เห็นถึงความต้องการชัยชนะที่รวดเร็ว เด็ดขาดและไม่ประนีประนอมจากสาธารณชนนั่นเองครับ